สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอปิงครับ
เจนเจนค่ะ
วันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดหลงซานครับ ซึ่งวัดหลงซานแห่งนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคนที่รู้จักกับไต้หวันเนี่ยพอพูดถึงชื่อวัดหลงซานเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งวัดหลงซานนะคะ เป็นวัดที่มีความเก่าแก่มากๆแห่งหนึ่งในไต้หวันเลยก็ว่าได้เนาะ
ใช่แล้วนะครับ และในแต่ละวันนะครับ จะมีคู่บ่าวสาวนับไม่ถ้วนเลยครับ ที่มาขอด้ายแดงกับเทพเจ้าเย่เหล่าณวัดแห่งนี้ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้ววันนี้เรามีไหมคะ
มีเหรอจะพลาดนะครับ เราเตรียมของที่จะมาไหว้ท่านเย่เหล่าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะของชอบของท่านเวียเหล่าด้วยนะคะวันนี้
ครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปขอด้ายแดงกับท่านเย่เหล่านะครับ ผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวัดหลงซานกันก่อนครับ
วัดหลงซานแห่งนี้นะครับเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวไต้หวันมาแต่ช้านานครับและยังเป็นที่ประดิษฐานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเจ้าต่างๆมากที่สุดในไทเปอีกด้วยครับในแต่ละวันนะครับจะมีทั้งชาวไต้หวันและนักท่องเที่ยวต่างชาติมากมายแวะเวียนเข้ามาสักการะอย่างไม่ขาดสายเลยครับ
และวันนี้นะครับเราไม่ได้อยู่กันแค่สองคนนะครับ เราอยู่กับท่านวิทยากรชื่อว่าหวังเวยเฉียงนะครับหวัง先生您好
是，你好，很高兴你们今天来到龙山寺。那我今天会简单的帮大家稍微介绍一下龙山寺基本的一个历史，然后还有为什么民众要来到台北这一间呃非常有名的寺庙。龙山寺其实从清代的时候，它在台北就已经建立，它建立的时间是一七三八年的时候，到现在它已经有接近两百八十五年左右的一个历史。
你好。
สมัยก่อนนะครับมีตำนานเล่าไว้ว่ามีพ่อค้าคนหนึ่งนะครับเดินทางข้ามทะเลมายังเกาะไต้หวันแห่งนี้นะครับและเพื่อเป็นการให้ตนเองนั้นข้ามมายังเกาะไต้หวันได้อย่างปลอดภัยนะฮะพ่อค้าคนนั้นเนี่ยเขาก็ได้นำถุงเครื่องหอมของพระโพธิสัตว์กวนอิมที่วัดหลงซานเนี่ยติดตัวมาด้วยนะครับจู่ๆในขณะที่เดินผ่านป่าไผ่เนี่ยเขาก็รู้สึกปวดท้องฉี่ขึ้นมานะครับก็เลยนำถุงเครื่องหอมนี้ละฮะไปแขวนไว้กับต้นไผ่เพื่อที่จะทำธุระนะฮะหลังจากเขาเสร็จธุระแล้วเนี่ยก็ลืมนำถุงหอมติดตัวไปด้วยครับพอตกกลางคืนนะฮะถุงหอมนั้นก็เปล่งแสงออกมาครับชาวบ้านในละแวกนั้นนะครับก็ต่างพากันมาดูฮะก็เลยได้พบกับถุงเครื่องหอมที่เขียนไว้ว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมจากวัดหลงซานนั่นเองนะครับชาวบ้านสมัยนั้นมีความเชื่อว่าหากได้ขอพรกับถุงเครื่องหอมนี้นะครับพรนั้นก็จะสมดังปรารถนาฮะภายหลังนะครับก็มีผู้คนมาขอพรมากขึ้นเรื่อยๆครับจนเกิดเป็นการรวมทุนแล้วก็ร่วมแรงสร้างวัดหลงซานแห่งนี้ขึ้นมาครับ และวัดแห่งนี้เนี่ยนะครับเขาก็มีธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ ซึ่งเวลาเข้าวัดเนี่ยเราก็ต้องเข้าทางประตูมังกรนะครับ โดยมันจะอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะ แล้วก็ออกทางประตูเสือซึ่งจะอยู่ทางด้านขวามือนั่นเองครับ
龙山寺它是一个比较偏佛教的一个寺庙。台湾的民间信仰啊，一般习惯先拜天地或天公，然后再拜其他的神明。但是在龙山寺这边是相反的，那我们这边是先拜观世音菩萨，还有正殿的神佛，转身面对上面的天空，然后才来拜天公。这是一个很有趣民间信仰的一个现象。合掌面对我们的主神观世音菩萨，然后在心中讲我们的姓名啊、出生年月日，还有现居地址，那就是祝菩萨香火鼎盛。那也希望今天的这个采访能够顺利。好，三拜，二拜，三拜，转身面对天空，也是一样对着天地。那讲我们的姓名、出生年月日，还有现居地址。呃，恭祝天公呃香火鼎盛。那三拜，一拜，再拜，三拜。这座正殿，它在一九五零年到一九五五年左右的时候呢，它有进行一个重建的一个动作，因为它在一九四五年的时候，也就是二次世界大战的时候呢，被一颗炸弹命中了。那当时有一个神迹哦，就是我们现在看到的这一尊金色的观世音菩萨，它是毫发无损的，它只有脸部熏黑，但是它周遭的这个正殿啊，通通都烧掉了。以前有许多的民众，他们在躲避空袭的时候，会躲在这个正殿的观世音菩萨的莲花座下，或者是神桌的那个底下。传说在那个炸弹下来之前，突然之间他们被一群蚊子啊
อ๋อ
咬到受不了，所以说他们没办法躲，他们就离开了。
อ๋อ
结果一离开之后呢，炸弹就下来了。
อ๋อ
所以说民众他们认为说，就是我们的观世音菩萨很慈悲啊，他保佑保护了他们。
นอกจากวัดหลงซานนะฮะจะมีพระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นพระประธานหลักแล้ว ยังเป็นวัดที่ประดิษฐานด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของไต้หวันและเทพเจ้าต่างๆไว้กว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า องค์นะครับ ทั้งเหวินชางสวยเชียนเจ้าแม่มาจู่ เทพเจ้ากวนอู รวมถึงเทพเจ้าแห่งความรักที่เราตั้งใจจะมาขอพรด้วยในวันนี้ นั่นก็คือท่านเทพเย่เหล่านั่นเองนะฮะ
สำหรับเทพองค์นี้นะครับมีชื่อว่าเหวินชางตี้จินนะครับซึ่งเหวินชางตี้จินนี่มีความสำคัญยังไงครับเจิน
เหมือนทั้งดีจริงนะคะเป็นเทพเกี่ยวกับการเรียนการสอบค่ะซึ่งชาวไต้หวันก็มีความเชื่อนะคะว่าท่านเนี่ยจะช่วยประทานพรให้ สอบเลื่อนขั้นได้หรือว่าเออสอบผ่านอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าคนที่ทำงานแล้วแต่ว่าต้องสอบวัดประเมินผลอะไรอย่างเงี้ยก็ต่างจะมาไหว้เทพท่านนี้นะคะและความพิเศษก็คือดูมีท่านคุณลุงนะคะที่มาไหว้แล้วก็เขาจะเอากระดาษข้อสอบตัวเองมาเนาะ
จะเป็นกระดาษข้อสอบหรือใบสมัครสอบหรือว่าบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบอะไรก็ได้นะครับ
อืมใช่ๆ
ก็คือต้องบอกก่อนว่าใช้อันที่เป็นสำเนานะครับ บางคนบอกว่าเอาตัวจริงมาวางเลยได้ไหม
<laughs> อืมๆความจริงก็ได้นะแต่ว่าต้องเอากลับไปด้วย เดี๋ยวไม่สอบแต่ถ้าเป็นสำเนาอะบางวัดนะคะมันจะมีที่ให้หย่อนเข้าไปไง
<chuckles> อาใช่ครับ
แต่ถ้าเอาตัวจริงหย่อนเข้าไปก็ไม่ได้เข้าสอบเลยก็ต้องเอาสำเนามาดีกว่าปลอดภัยกว่า
ครับผม
ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ศาลเจ้าของเจ้าแม่มาจู่นะคะหรือว่าเจ้าแม่ทับทิมค่ะที่เป็นที่สักการะบูชาของชาวไต้หวันเป็นจำนวนมากค่ะ
ครับผมเจ้าแม่มาจู่หรือว่าที่คนไต้หวันเรียกว่ามาจู่หยางหยางเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยเป็นเทพแห่งท้องทะเลที่พ่อค้าชาวประมงนักเดินเรือเนี่ยให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากมีความเชื่อว่าเจ้าแม่มาจู่เนี่ยจะปกปักรักษาพวกเขาให้แคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทะเลนะครับภายหลังมาเนี่ยคนไต้หวันก็ค่อยๆมีการนับถือเจ้าแม่มาจู่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็ขอทุกเรื่องเลยนะคะทั้งแบบเอ่อความปลอดภัยในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะการเรียนการสอบอะไรเงี้ยความจริงก็ขอได้นะคะท่านเจ้าแม่มาจุซึ่งท่านเจ้าแม่มาจุเนี่ยก็เป็นเทพที่มีสัญลักษณ์แห่งสตรีนะคะสำหรับสตรีเนี่ยมันก็มีความหมายของความอ่อนโยนแล้วก็เป็นเอ่อสัญสัญลักษณ์ของสันติสุขค่ะเพราะฉะนั้นก็เจ้าแม่มาจุก็จะช่วยปกปักคุ้มครองให้คนที่กราบไหว้นะคะได้พบแต่ความสุขแล้วก็ความสันติสุขในชีวิตค่ะ
อืม ครับผม สำหรับเทพองค์ถัดไปนะครับผมเชื่อว่าคนไทยน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีเนาะโดยเฉพาะคนที่ดูสามก๊กนะครับเพราะท่านคือเทพเจ้ากวนอูนั่นเองนะครับคนไต้หวันเนี่ยเรียกว่ากวนเซิงตี้จินนะครับเทพองค์นี้เรามาขออะไรครับ
เทพกวนอูนะคะก็เป็นเทพที่เอ่อให้พรเรื่องการค้าขายค่ะนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็จะกราบไหว้เทพกวนอูนะคะส่วนคนที่ทำงานส่วนใหญ่ก็จะมาขอด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าท่านก็จะเอ่อประทานลาภเหมือนเป็นไฉสิงเอี๊ยะองค์หนึ่งอะที่ว่าให้โชคให้ลาภด้วยนะคะ
อืม ครับ และนี่นะครับก็เป็นไฮไลท์ที่เราตั้งใจจะมาในวันนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่เทพเย่เหล่านะคะก็เป็นเทพที่เอ่อให้คู่เนาะแล้ววันนี้เราจะมาอ่าสอนทุกท่านขอด้ายแดงค่ะด้ายแดงที่นี่นี่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ
ครับ อ่า ครับซึ่งเทพที่เราจะมาขอด้ายแดงด้วยเนี่ยหรือว่าที่ เราเรียกว่าเทพผู้เฒ่าจันทราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มือขวาเนี่ยท่านก็จะถือไม้กระบอง
ใช่
แล้วมือซ้ายก็จะเป็นเหมือนตำรารายชื่อคู่รักนะครับ
ใช่ค่ะเนื้อคู่ของเราก็จะอยู่ในตำราของท่านเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งก่อนที่เราจะมาขอด้ายแดงเนี่ยก่อนอื่นเราต้องไหว้เทพทุกองค์ในวัดหลงซานก่อนนะเพื่อเป็นการทำความเคารพค่ะจากนั้นเราค่อยมาขอเอ่อเทพผู้เฒ่าจันทรานะว่าเออเนี่ยเราอยากจะมาขอด้ายแดงนะ
ซึ่งวันนี้ครับเราสองคนก็เตรียมของมากราบไหว้ท่านด้วยครับ
อันนี้เป็นไรคะ
อันนี้วันนี้เราเตรียมเป็นทาร์ตไข่มานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ขนมที่เอามาไหว้ท่านเทพเย่เหล่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเอาเป็นของหวานเนาะ เพราะว่าเชื่อว่าถ้าไหว้ด้วยขนมหวานเนี่ยความรักก็จะ
อืม หอมหวานใช
หวานเหมือน เหมือนขนมที่เรามาไหว้นะครับ
่
ถ้าเราเตรียมเอาขนมมาแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะมีจานนะครับ เราก็นำจานมา จากนั้นนะครับ เราก็นำขนมที่เรานำมาไหว้เนี่ยมาวางไว้บนแท่นนี้นะฮะ ก็เป็นอันเสร็จ
แล้วก็ขั้นตอนการขอด้ายแดงก็คือต้องมีอะไรคะ
ก่อนอื่นต้องมีนี่ครับ ปวบปวยครับ วิธีการขอนะฮะ
วิธีการขอก่อนก่อนอื่นนะคะ เราต้องถามท่านก่อนนะคะว่าวันนี้จะมาขอด้ายแดงได้ไหมต้องขออนุญาตก่อนค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องบอกอะไรบอกชื่อ แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็เอ่อตอนนี้อาศัยพักอยู่ที่ไหนนะคะ นอนอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ เพื่อขออนุญาตท่าน
เฮ้ยแต่ถ้าเราจะพูดกับท่านเราต้องพูดภาษาอะไรเราต้องพูดภาษาจีนไหมฮะ
ภาษาไทยก็ได้ ภาษาอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่า
เราต้องเป็นภาษาไทยแบบสำเนียงแบบจีนไหมบอกว่าวังนี้มาขอไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องได้หมดได้หมดท่านฟังออกนะคะ
ครับ
แล้วเราก็โยน
ก็คือ โยนแล้วต้องเป็นยังไงนะครับท่านถึงจะให้
โยนเราต้องเป็นคว่ำหงายค่ะ คว่ำหงายก็คือโอเค แต่ถ้าคว่ำคว่ำก็คือหน้าบึ้งแต่ถ้า
อ่า
แบบหงายหงายก็คือแค่ยิ้มอะแบบฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องขอกี่ครั้งเราต้องโยนกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวก็ได้แล้วค่ะครั้งเดียวถ้าครั้งเดียวเป็นคว่ำหงายก็คือโอเค
ครั้งเดียวก็ได้ใช่ไหมจริงๆ จริงๆเราเคยได้ยินมาหลายความเชื่อเนาะบางคนบอกว่าต้องโยนให้ได้คว่ำหงายสามครั้งอะไรเงี้ยแต่พอเมื่อกี้เราถามคุณหวังแล้วนะครับคุณหวังบอกว่าจริงๆมันอยู่ที่ใจนะ
สามครั้ง ใช่ใช่ถ้ามีความศรัทธานะคะ
จริง
ครั้งเดียวก็ได้แล้วค่ะแต่ถ้าครั้งแรกก็คือคว่ำก็ขอไม่ได้แล้วนะ
ๆใช่ครับ
<laughs> ก็คือแบบท่านไม่ให้อะไรอย่างงี้
พออธิษฐานเรียบร้อยเสร็จนะครับเราก็โยนเลยฮะ
โอ้
โอ้ย
ยได้นะคะ โอเค
เป็นคว่ำหนึ่งหงายหนึ่งครับหลังจากนั้นพอเรา
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะต้องบอกสเปคเราว่าเราชอบคนแบบไหน อยากได้คนแบบไหน ต้องบอกให้ละเอียดเลยนะเขาบอกยิ่งละเอียดยิ่งดีค่ะ
ถ้าเราขี้เกียจบอกเราปีนรูปมาเลยได้ไหม
อ๋อเป็นรูปแบบอยากได้แบบนี้
เออ
แล้วก็ท่านก็ไม่ให้สักที <laughs> เพราะว่า สเปคสูงเกินไป
สเปคสูงเกินไปท่านบอกว่ากลับไปส่องกระจกก่อน
ไม่เอา ก็จะต้องบอกบางเห็นคนไต้หวันเขาแนะนำนะคะ เขียนเป็น list มาเลยเนาะอยากได้คนที่สูงประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ผิวแทน อายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยเป็นคนนิสัยแบบไหนนิสัยดีอย่างเงี้ยมันก็นิสัยดีกันหมดมันก็ไม่ได้เนาะแบบเออเป็นคนรักเด็กหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรก็ว่ากันไปชอบคนแบบไหนเข้ากับเราได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกให้ละเอียด
เออ ทีนี้พอได้เสร็จแล้วเราได้คว่ำหนึ่งหงายหงายหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราทำไงต่อครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้ด้ายแดงนะคะ
ด้ายแดงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ มาหยิบด้ายแดงนะฮะทีนี้พอเราได้ด้ายแดงมาแล้วเราทำยังไงต่อครับ
เพราะเขาบอกว่าความจริงด้ายแดงเนี่ยถ้ามันอยู่ตรงเนี้ยก็คือมันเป็นด้ายธรรมดาที่มันไม่ได้ผ่านการ
อืม มันไม่มีความขลัง
เป่าปัดเป่าใช่มันไม่มีความขลังเพราะฉะนั้นต้องไปให้รมธูปให้แบบเออมันมีความขลังขึ้นมาเลย
วิธีวนก็คือวนตามเข็มนาฬิกาเนาะ
เข็มนาฬิกาใช่สามรอบแล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋านะ
ครับ จริงๆคนเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าบางคนเขามาพันกับข้อมือนะ
อืมใช่
แต่เมื่อกี้คุณหวังเขาบอกว่าพอพันกับข้อมือเสร็จแล้วเนี่ย บางคนมาเห็นแล้วแบบอ้าวคนนี้โสดนี่อยากจะมา
เออเขาบอกว่าเพราะว่าสังคมสมัยนี้มันคือรู้หน้าไม่รู้ใจค่ะบางที
เออบางคนเห็นว่าเอ้ยคนนี้โสดอยากมีคู่อาจจะมาหลอกเราก็ได้นะครับ
ใช่อาจจะมาเข้าหาไม่หวังผลไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ดีกว่า
อา ครับแล้วคนเมื่อก่อนอะคนเมื่อก่อนเขาทำยังไงนะ
ใช่ สมัยก่อนเขาบอกว่ามัดไว้ที่ขา
เออเพราะว่า
แต่น่าจะโบราณมากเลยนะก็แบบเหมือนกับว่าหนีไม่พ้นแล้วแหละคนเนี้ยแหละอะไรอย่างเงี้ย
เออมัดไว้แบบไม่ให้วิ่งอะคือคือมัดมัดเท้าไว้เลยให้แน่นเลยอะนะครับ
ใช่ ค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราได้เนื้อคู่แล้วอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ต้องทำอะไรนะเขาบอกว่าก็ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอามาคืนหรือไม่ต้องทำอะไรก็เก็บไว้ได้ไม่เป็นไรแล้วหลังจากที่แบบหลายคนนะคะที่พอมาขอคู่แล้วก็ได้เข้าลงวิวิวาห์กันเนาะ
อาเข้าพิธีวิวาห์สมหวัง
เข้าวิวาห์ ใช่ก็จะเอาขนมมากราบไหว้อีกทีหนึ่งค่ะเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ
ซึ่งขนมที่นำมาก็อย่างที่เมื่อกี้เราบอกไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมหวานเนาะเพราะว่าคือก็หวังให้ชีวิตเราเนี่ยนะครับสุขสมหวังเนาะมีความหวานเออความรักความรักหวานชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ อืมมีแต่ความหอมหวานอืมเถียนเถียนมี่มี่ ใช่ค่ะ
ระหว่างการถ่ายทำนะครับเราก็มาเจอพี่คนไทยท่านหนึ่งเนาะเดี๋ยวขออนุญาตถามได้ไหมครับว่าชื่ออะไรครับ
ได้ค่ะอ่าชื่อปุ๋ยค่ะ
อ๋อ
รู้จักวัดแห่งนี้ได้ยังไงคะ
อ่าก็ตาม
ตาม
ที่เขารีวิวกันอะไรอย่างเงี้ยใช่โซเชียลมีเดียเราก็เลยอยากจะมาไหว้ขอพร
โซเชียลมีเดียอา
อืม
เนาะ
ค่ะ
วันนี้มาขอเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็มีการงานค่ะโชคดีเนาะแล้วก็ความรักค่ะ
ศึกษาวิธีการขอมาเรียบร้อย
ก็ศึกษามานิดนึงค่ะ <laughs> ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวก็ลองดูค่ะ
อืมโอเคได้ค่ะ
ได้ครับใช่ครับ
และภารกิจขอด้ายแดงของพี่ปุ๋ยในวันนี้นะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ ได้ด้ายแดงมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ขอให้พี่ปุ๋ยของเราสุขสมหวังและมีความรักที่หวานชื่นนะคร
ครับผมั
บ
今天我们就非常感谢黄先生带我们参观了龙山寺，然后知道很多很深入的知识，对。
很多知识，对。
很欢迎大家那个日后啊，大家都来接近或者来龙山寺这边拜拜。那也期望将来能够在这边看到大家。如果说了大家需要英语导览啊，或者是中文导览，都可以上我们龙山寺的官方网站，呃，我们都有表单可以进行登记，我们很乐意为大家服务，而且是免费的，
อ๋อ
免费的。对，那请大家多多利用，谢谢大家。
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ด้ายแดงสมหวังในเรื่องความรักกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังได้กราบไหว้เทพเจ้าในวัดหลงซานนะคะ ซึ่งมีเทพหลาย ๆ องค์เลยเนาะก็ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ซึ่งการที่ไหว้เทพแล้วนะคะบอกว่านอกจากไหว้และศรัทธาแล้วนะจะต้องหมั่นทำความดีในชีวิตด้วย ทุกอย่างก็จะสัมฤทธิ์ผลไปในทางที่ดีค่ะ
ใช่ครับ สำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการ Rti พาเที่ยวก็หมดลงแล้วนะครับไว้พบกับเราสองคนได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มือ
มือซ้ายถือเหมือนกระบอง
ใช่ไหม
แล้วก็
ซ้ายนี่ด้านนี้สิ
เออว่ะ
<laughs>